สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีกรกฎประจำเดือนธันวาคม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคมเป็นธาตุน้ำชะตาตัวตนณบัดนี้นะครับได้1ดาบก็หมายถึงปัญหาต่างๆที่หมักหมมกันเอาไว้นานๆแล้วเนี่ยมันทำให้เครียดมันทำให้รู้สึกแบบ มันจะไปยังไงวะนั่งก็คือคิดหนักอะชาวราศีกรกฎคนนี้คิดหนักมากๆเลยมันเห็นหมดแล้วมันชัดเจนหมดแล้วมันเป็นปัญหาที่เริ่มต้นไว้เป็นปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของความยุติธรรมมันเกี่ยวกับเรื่องความถูกความผิดอะมันเข้ามากระทบกับคุณอย่างจังเลยนะวันนี้หนึ่งดาบคือปัญหาของคุณเนี่ยเริ่มดำเนินการแล้วนะคะมันมีปัญหาละเพราะฉะนั้นคุณเนี่ยเครียดเลยคุณคิดหนักเลยนะกับปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องบอกว่าไม่รู้จะแก้ไขยังไงถามออร่าว่าแก้ไขได้ไหมก็มันได้มาที่8ถ้วยนะคะคือต้องละทิ้งไปคุณจะต้องละทิ้งจากตรงนี้ไปเลยนะคะหมายถึงว่ามันจะต้องมีการละทิ้งกันไปอย่าไปคิดอะไรมันมากก็ได้หรือไม่ก็อย่าไปสนใจอะไรมากอะไรมันจะไปอะไรมันจะจบก็ต้องจบอะไรมันจะต้องเดินจากเราไปมันก็ต้องเดินจากไปอย่าไปคิดเยอะเพราะว่าไอ้สิ่งที่มันเดินจากไปมันอาจจะดีก็ได้กับเราใช่ไหมคะแต่เนี่ยมันไม่ค่อยดีนะกับคุณเนี่ยเราต้องบอกก่อนนะชาวราศีกรกฎถามว่าทำไมก็ได้ The World มาเหมือนกันนะใช่ เราได้ The World มาเหมือนกันแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่ใช่ของเราไงฮะเราได้แค่มองอะเราได้แค่มองว่าเฮ้ยมันเกิดความสมบูรณ์จริงๆมันเกิดการเจริญเติบโตจริงๆสิ่งดีๆมันไม่ได้อยู่กับเรานี่หว่าเพราะว่าตัวสุดท้ายมันกำกับด้วย9ดาบเราจะไม่ได้อยู่ตรงนี้เราจะโดนจิกโดนตีหมายถึงว่าสุดท้ายเราจะแพ้ภัยตัวเองเราทำสิ่งใดไว้นะคะเราทำสิ่งใดไว้เราต้องรับสิ่งนั้นนะเราต้องไปอ่ะเพราะฉะนั้นทำใจร่มๆทำใจกลางๆไว้รับกับผลที่เราทำไว้รับกับการกระทำที่เราเคยกระทำไว้นะคะเพราะมันกำลังจะเปิดเผยมันจะมีแสงสว่างออกมามันจะมีสิ่งที่เราเคยทำไว้ที่มันไม่ถูกอะไรก็แล้วแต่เรื่องของความยุติธรรมอะค่ะมันจะเกิดขึ้นมาถึงคุณจะบอกว่าเฮ้ยมันก็ชัยชนะแต่นานไงฮะคุณแก้ไขนานมากเลยนะกว่ามันจะได้ถามว่าทำไมถึงนานมากเพราะว่าไอ้ตัวกำกับสิ่งที่คิดไว้เนี่ยมัน8ถ้วยมันคือต้องละทิ้งอย่าเพิ่งไปอะไรกับมันอะไรมันจะเกิดก็ต้องรับสภาพกับมันไปก่อนตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เราเคยปกปิดที่เราเคยนั่นไว้มันก็จะเปิดเผยมันก็ต้องเปิดเผยค่ะแล้วสิ่งต่างๆอะไรก็แล้วแต่ใครจะเดินจากเราไปก็ต้องปล่อยให้เขาเดินไปเพราะอะไรคะที่ออร่าพูดอย่างนี้ก็เพราะว่า ตัว สิ่งที่ไม่คาดคิดเนี่ยมันขึ้นมาตัวสามดาบเนี่ยคือการเจ็บใจคือการโดนหักหลังคือการสูญเสียและคือการแยกทางไม่ได้คิดเลยว่าใครจะมาหักหลังใครหรือว่าไม่ได้คิดเลยว่าฉันจะต้องสูญเสียตรงนี้ไปหรือฉันจะไม่ได้อยู่ตรงนี้หรือฉันต้องละทิ้งไปอย่างเงี้ยค่ะที่คุณได้เคยกระทำไว้อะณวันนี้มันเปิดเผยหมดแล้วไงเพราะฉะนั้นไอ้การอยู่ของคุณเนี่ยมันจะอยู่ยากมันจะอยู่ลำบากนะคะต่อไป อนาคตอันใกล้นะเขาได้ The World มาตัว The World เนี่ยนะคะมันหมายถึงความสมบูรณ์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นมาเป็นอนาคตอันใกล้ที่คุณจะได้เห็นคุณรับไม่ได้จริงๆออร่าบอกเลยว่าคุณจะเห็นความเจริญรุ่งเรืองคุณจะเห็นความสวยความงามที่มันเป็นธรรมชาติสิ่งที่มันดีๆจริงๆอ่ะของจริงอ่ะมันกำลังปรากฏอ่ะคุณจะรับมันไม่ได้นะออร่าบอกแสงสีทองมันส่องขึ้นมาเหล่าพวกสีดำทั้งหลายนะมันก็จะไปหมดอะค่ะก็เหมือนแสงตะวันน่ะขึ้นมาที่ฟ้าเมื่อไหร่ใช่ไหมคะสิ่งอัปรีอัปมงคลทั้งหลายมันก็จะกระเจิงไปหมดเช่นกันตัวเก้าดาบนี่ก็เหมือนกันเขาบอกว่าให้คุณอยู่เฉยๆอย่าออกมาทำอะไรไม่ต้องคิดที่จะทำอะไรให้อยู่เฉยๆเพราะว่ามีคนน่ะจ้องจับผิดคุณอยู่แล้วไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในสายตาสายตานั่นก็หมายถึงว่ามีคนเนี่ยคอยเขาจ้องดูคุณอยู่เรียบร้อยแล้วนะบัดนี้นะคะชาวราศีกรกฎเพราะยังไงตรงนี้คุณก็อยู่ไม่ได้มันได้เก้าดาบมาเราก็แค่มาเตือนเพราะว่าชาวกรกฎดีๆก็มีอีกหลายท่านนะคะถ้าคุณไม่ได้เจอสิ่งแบบนี้คุณไม่ต้องกังวลถ้าคุณไม่ได้โดนหักหลังถ้าคุณไม่ได้โดนชิงลักหักสวัสดกันคุณก็ไม่ต้องสนใจกับออร่าหรอกค่ะเพราะมันไม่ใช่คุณแต่ถ้ามันเข้าเกณฑ์ที่ออร่ากำลังพูดอยู่เนี่ยคุณก็ลองดูว่าจุดจบมันเป็นยังไงแล้วหยุดซะแล้วก็ประพฤติปฏิบัติตัวให้ดีๆแล้วก็ไปปฏิบัติธรรมซะสร้างกุศลผลบุญให้กับตัวเองเพราะคุณจะได้เห็น The World แน่นอนคำใดในคลิปที่ไม่สุภาพหรือว่าไม่เหมาะสมออร่ากราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับราทาโร่ด้วยขอบคุณค่ะ